วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
จริงๆนะเนี่ยช่วงวัตถุมงคลสำหรับเทปนี้เนี่ย เอ่อมันมีความหมาย ลึกซึ้งหลายอย่าง อ่ามันเป็นวัตถุมงคลที่ เอ่อยังไงอะ ถ้าคนจีนจะให้ความนับถือเป็นระดับต้นๆให้ความนับถือเป็นระดับต้นๆแล้วก็
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องความเชื่อเนี่ยคนจีนเนี่ยเชื่อว่า สิ่งที่จะเสริมสร้างให้ดวงเราเนี่ย ได้ดี มีโชคลาภทำธุรกิจดี หรือสิ่งที่เป็นมงคลต่างๆในชีวิตจะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย คนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่ามาจากการประทานพร หรือประทานความโชคดีของเทพองค์หนึ่ง ที่เรียกว่า ไฉ่ซิงเอี๊ยะหรือเทพโชคลาภ
โอ้ ค่ะ
เป็นหลักเลย เทพโชคลาภเนี่ยเราจะเห็นว่าวันตรุษจีนวันปีใหม่เนี่ย ปีใหม่จีนอ่ะ
ครับ
อันดับแรกเขาไหว้องค์ไหนก่อน
ไทยซิงเอียะ
รับเทพไง
<laughs> ไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะก่อน
ใช่รับก่อนเลย
อ่ารับเจ้า
รับเทพรับเจ้า
เทพโชคลาภก่อน
ใช่
เบิกฤกษ์แห่งปีเห็นไหม
ใช่ใช่
เป็นเทพที่มาพร้อมเทพโชคลาภเนี่ยเขาเชื่อว่า มาพร้อมกับพลังการเปลี่ยนปีของแต่ละปี
ครับ ครับ
ก็คือพอพ้นหนึ่งปีก็จะเทพองค์หนึ่ง
อืม
พ้นหนึ่งปีก็เทพองค์หนึ่ง
อืม
จริงๆแล้วเทพโชคลาภมีองค์เดียว แต่ท่านมาพร้อมกับพลังของปีในปีนั้นๆอ่ามากับไทยสวยในพลังของปีนั้นๆไทยสวยก็คือพลังของปีนั้นๆเหตุผลที่มาพร้อมกับพลังของปีนั้นๆเนี่ยเพราะว่าเป็นจุดที่พลังงานปีมา
ออกมา มากระไทยสวยใช่ที่อาจารย์เคยพูดทุกครั้งมากระไทยสวย อืม อืม
ก็คือเทพโชคลาภพลังของปีนั้นมาแล้ว สิ่งไหนที่เชื่อมถึงพลังความเชื่อวิญญาณหรือ วิทยาศาสตร์ทางจิตของเหมาซานที่เราบอกไปเนี่ย ถ้าเชื่อในเรื่องวิญญาณ
ค่ะ
เชื่อในเรื่องพลังงานการสตาร์ทเริ่มต้นแห่งปีนั้นๆที่เรียกว่าไทยสวยหรือหกสิบกัจจื้อเนี่ย จะมาพร้อมกับความเป็นมงคล ก็คือพูดง่ายๆพลังงานอยู่กับปีหนึ่งอ่ะ
อืม
อันเนี้ย มึงจะรวยหรือจนก็คือพลังงานเนี่ยชี้วัด
ใช่
เทพโชคลาภก็เลยมาพร้อมกัน
อืม
จะเปรียบเสมือนพลังงานความโชคดีเนี่ยมาแล้ว
ครับ
แต่ถามว่าไฉ่ซิงเอี๊ยะมีตัวตนไหมไฉ่ซิงเอี๊ยะจีนเนี่ยมีตัวตน
อืม
อืม
ถ้าถามเหมาซาน
อืม
ถามเต๋าเหมาซาน
ค่ะ
ไฉ่ซิงเอี๊ยะมีตัวตน ไฉ่ซิงเอี๊ยะสูงสุดของเหมาซานมีห้าปาง
อ่าที่
แต่มึงเจอกันในประเทศไทยทั่วโลกมีสองปาง
อืม
บุญกับบู
ใช่ที่ใจเคยบอกทุกครั้งหนึ่ง
เขาแบ่งแยกแค่อิมกับเอียงหยินกับหยาง
ใช่
อ่าบุญเนี่ย ก็เปรียบเสมือนพลังอิม
อืม
บูก็เปรียบเสมือนพลังหยาง
หยาง
เขาแบ่งเองแค่อิมเอียง
อืม
เท่านั้นเอง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่สูงสุดของเต๋าเหมาซานเทพโชคลาภมีห้าองค์
ก็มีอาจารย์แบ่งอะห้าองค์ก็มารู้จากอาจารย์นะ
อ่ากูคนแรกเลย
<laughs> ก็รู้จากอาจารย์นี่แหละ
เนี่ย กูคนแรกเลยถามว่าทำไมห้า
ห้าเทพโชคลาภเนี่ย
เรามีฮูฮาเทพโชคลาภอยู่
องค์ เพราะว่า มันมาจากห้าธาตุ
อื
อืม
ม
ในห้าธาตุเนี่ยมีเทพโชคลาภอยู่ ครบบริบูรณ์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทพโชคลาภในแต่ละปีมันจะมาพร้อมกับไทสวย ไทสวยบนล่างพลังงานบนล่าง
อืม
ก็ผันแปรจากห้าธาตุ คูณสิบสองปีเป็นหกสิบที่เราเรียกว่าหกสิบกระจื้อ
อืม
อ่านั่นแหละแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วการไขพลังงานชีวิตจริงๆมาจากห้าธาตุ
ห้าธาตุ
ไม่ใช่มาจากอิมเอียง
อืม
อิมเอียงเป็นพลังที่ซ่อนอยู่ในห้าธาตุ
อืม
อ๋อซ่อนอีกทีหนึ่ง
เพราะในแต่ละธาตุก็มีอิมกับเอียงอยู่แล้ว
กับเอียงอืม
นี่ไหม
อืม
การจะทำเทพห้าธาตุไอ้เทพโชคลาภเธอทั้งห้าเนี่ยหรือห้าเทพโชคลาภแบบให้เห็นผลจริงเนี่ย โคตรยากเลย
ครับ
วัดต่างๆวัดไทยวัดจีนวัดยวนเนี่ย บางคนบอกเทพโชคลาภกูไปไหว้แล้วทำไมมันนิ่งๆอ่ะ
อืม
บางคนบอกเฮ้ยกูไปไหว้แล้วเฮงอ่ะ
อืม
เฮ้ยทำไมกูไปไหว้เทพโชคลาภวัดนี้แล้วกูเฮงอ่ะ
อืม
อืม
แต่พอเพื่อนอีกคนหนึ่งไป กูเฉยๆนะ
มันเฉย
อืม
อ่า เพราะอะไร ถ้าเป็นวัดศาลเจ้า เทพโชคลาภก็มาพร้อมกับหน้าประตูไง
ๆอืม
เหมือนกับว่ามันมาพร้อมกับไทยสวยปีอ่ะ
อืม
อืม
ยกตัวอย่างสมมุติถ้ามันมาทางหมา ก็คือเทพโชคลาภมาประตูอยู่ทิศหมาเงี้ย
อืม
อ่านั่นน่ะก็เทพโชคลาภท่านั้นอ่ะ
อืม
อ่าแต่มันไม่ดีกับมึงอ่ะ เห็นไหม
อ๋อ
อืมอืมอืม
มันดีกับคนไม่กี่คนอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าใช่
มันจะดีสำหรับคนอีกท่าหนึ่งอีกคนท่าหนึ่งไม่ดี
ใช่บางคนไปไหว้แล้วแย่ด้วยถ้าไปไหว้
เออ
ใช่
เทพโชคลาภศาลเจ้าเนี่ยกลับแย่ด้วย
อ่ะบังบังเอิญเจอพิฆาตเข้าไป
ยกตัวอย่างเทพโชคลาภไอ้เทพศาลเจ้าเนี่ย
อืม
ศาลเจ้าเนี่ยข้างหน้าเอาข้างหน้านะ
อ่า
ข้างหน้าคือสิ่งที่ยะสิ่งที่ได้มา
อ่า
ข้างหน้าเนี่ยถ้าเป็นธาตุไฟ
ทอง
ทิศใต้ธาตุไฟ
ทองไปทองไปไหว้กันเละเลย
อ่าถ้ากับว่าเทพโชคลาภสูมทรัพย์พลังงานธาตุไฟ
อืม
คนที่จะดีคือธาตุไฟเป็นโชค
อืม
มึงไปไหว้แล้วดี
ธาตุดินไง
คนธาตุดินคนธาตุไฟ
ใช่
คนธาตุทองแข็ง
ใช่
ใช่
อ่าคนธาตุน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ใช่
อ่าอะไรเงี้ยไปไหว้แล้วดีแต่ถ้าเกิดมึงเป็นคน
ผม เพราะว่าผมไป ทองอ่อน ทองอ่อน
ธาตุไม้อ่อน
ไม้อ่อนทองอ่อนเละเลย
สวยเลยนะ
อืม
อ่าสวยเลยนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเทพโชคลาภทำให้ได้ไหว้เห็นผลได้เห็นผลจริงเนี่ยยากมาก
อืม
ยากโคตรแล้วถ้าถูกประดิษฐานอยู่ที่หนึ่งที่ใดเนี่ย
อืม
แสดงว่าต้องซึมซับพลังงานที่นั้น
ที่นั่นแล้ว
โดยเฉพาะประตูและเทพโชคลาภหันหน้าไปหา
งั้นอาจารย์บอกอย่างนี้สมาชิกก่อนจะไหว้กูเอาหลอกแกว่าเลยนะ
ใช่
อันนี้อันนี้มันวันนี้ประตูนี่ธาตุอะไรวะกูธาตุอะไรวะ
นี่ไง ใช่ ส่วนใหญ่จะแบบนั้นเลย
ใช่ไหมอาจารย์ต้องอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่ใช่ปุ๊บมึงเข้าไปนะกูรอในรถ
ใช่ <laughs> จริงๆจริงๆคือแบบนั้นเลยแต่เป็นข้อดี
จริงจริงๆต้องอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์อ่า
ภูมิปัญญาของนักพจน์เต๋าเหมาซานที่เข้ามาในเมืองไทยในสมัยอดีตที่สอนบรรพชน บรรพชนเนี่ยสอนสู่ลูกศิษย์เอาไว้ ยกตัวอย่าง สมมติ เอาง่ายๆนะข้างหน้าเป็นไฟที่กูสอนผ่านรายการเลยนะข้างหน้าเป็นธาตุไฟ แต่มึงจะตั้งเทพโชคลาภ แล้ว ให้คนธาตุไฟไม่ซวย คนที่โดนธาตุไฟพิฆาตไม่ซวย ก็มีวิธี
อืม
ในหนึ่งศาลไม่ได้วางเทพโชคลาภองค์เดียว
ใช่
อืม
และแต่ละศาลจะถูกระบุการไหว้ปักธูปเหมือนกับการเดินเจ็ดด่านเข้ามาหา
อ่า อ่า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 
เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการคือก่อนที่สมมติเราสตาร์ทด้วยพลังงานธาตุไฟ
อืม
เราไม่ต้องการให้คนธาตุไม้ซวย
อืม
ธาตุน้ำซวย คือธาตุไฟพิฆาตแล้วซวยอ่ะ
ทาทอง
ค่ะ
เขาก็จะมีวิธีการถ้าเอาเทพโชคลาภเป็นประธาน เขาก็จะเอาวิธีการเดินเจ็ดด่าน
เจ็ดอ่ะ
เข้าไป สตาร์ทด้วยพลังงานธาตุไฟจริงแต่ทำให้สุดท้ายแล้วธาตุไฟส่งผลดี จากการเดินตำแหน่งดาวของสถานที่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไอ้เรื่องที่บอกว่าไปไหว้แล้วซวย ถ้ามึงเป็นศาลเจ้ารุ่นใหม่กูว่าไหว้แล้วซวย
อืม
แต่ถ้ามึงเป็นศาลเจ้าดึกดำบรรพ์ที่ตั้งมาที่ตั้งมา กูว่าไหว้แล้วดี เพราะเขามีการบังคับดาว
อืม อ๋อ อาจารย์พูดไปว่าถ้าศาลเจ้าเก่าๆอ่ะเขาวางอ่ะ
อ๋อ
เขาวางตามตำแหน่งดาวเขาบังคับดาว
เขาเขาวางการการการไหว้การไหว้อยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ สังเกตดูศาลเจ้าไหนตั้งเทพโชคลาภ มีจุดไหว้แค่ห้าจุดเท่านั้น ถ้าตั้งแบบถูกต้องนะ จะมีจุดไหว้แค่ห้าจุดในศาลนะ
อันนี้อันนี้อาจารย์บอกเคล็ดง่ายๆใช่ไหมให้เราดูว่าศาลเจ้าเนี่ยเราควรไหว้ไม่ควรไหว้ใช่ไหมอาจารย์พูดประมาณนี้นะ
ใช่ อ่า ถ้าศาลเจ้านั้นตั้งเทพโชคลาภภายใน
อ่าถ้ามีเทพโชคลาภนะ
แล้วมี ห้าตำแหน่งในการปักธูป
เพราะว่าศาลทุกแต่ละศาลเจ้าเนี่ยจะมีตำแหน่งให้ให้เราเดินไหว้กี่จุดกี่จุดทุกศาลเจ้าจะไม่เหมือนกันแต่อาจารย์บอกว่าถ้าศาลเจ้าไหนเราสังเกตง่ายคือมีสายสิงเอี๊ยะอยู่ในศาลเจ้าเนี่ยให้ถ้ามีให้เดินห้าจุดโอเค
ใช่ ใช่ ใช่นั่นแหละแสดงว่าถูกตั้งโดยคนที่รู้เรื่อง
ถ้ามากกว่านั้น ถ้ามากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็คือไม่โอเคใช่ไหมอาจารย์
ไม่โอเค
โอเคโอเค
ถ้าถ้ามีถึงถ้ามีแค่ห้าตำแหน่งในการปักธูปเนี่ยแสดงว่าถูกตั้งโดยคนที่เข้าใจวิชาเต๋าเหมาซาน
อืม
ในการบังคับเทพโชคลาภ
อาจารย์การบังคับเทพโชคลาภที่อาจารย์บอกห้าจุดเนี่ยมันคือทุกดิถีไหว้ได้หมดเลยไม่ส่งผลอ๋อโอเค
ได้หมด และทำให้ทุกทุกธาตุไหว้แล้วดี
อืม
ในเมืองไทยเนี่ยเห็นมามีที่เดียวแต่ไม่บอกว่าที่ไหน
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกบอกเลยว่ามีที่เดียว แต่เหตุผลที่ไม่บอกเนี่ยเพราะว่า ด้วยเหตุผลหลายประการเพราะพวกมึงเดี๋ยวพวกมึงบ้าระห่ำในการไหว้
ก็เกาะสีชังไปไงอาจารย์ <laughs> มันตะเนี่ยถล่มทลาย
เกาะสีชังทุกวันนี้นี่ขึ้นไปเลยโอ้โห ทั้งนั้นเลยมาจากไหนอาจารย์แขกดูจากไหนอาจารย์แขกมาจากไหนรายการมันตะ จนกูเดินขึ้นไปดิเขารู้จักกูทั้งเกาะแล้วอ่ะ
จนเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เขาไม่ให้จุ่มแล้วมันจุ่มกันเละเทะหมด <laughs> จุ่มกระถางธูปอะ
เอาจริงเหรอไม่ให้จูบเหรอ
ไม่ให้จุ่มเมื่อตอนแรกที่พี่ก๊อฟไปอ่ะจุ่มได้ตอนหลังที่พี่ก๊อฟไปไม่ให้จุ่ม
เละไง
บอกว่านี่จุ่มมันจังเลย
ฮะน่ะถึงบอกว่า จริงๆอะมันมีอยู่จุดเดียวแล้วไม่ต้องถามนะว่าอยู่ที่ไหนเหตุผลที่เราไม่บอกเนี่ยเพราะชัยภูมิที่รายล้อมวัดเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
มันตั้งไว้เป็นร้อยปีแล้วนะศาลเนี่ย
อืม
แต่ลายล้อสิ่งที่ลายล้อมมันเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหมด
ทางน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
หมายความว่าไงอาจารย์ว่ามันจะไม่ส่งผลเหมือนเมื่อก่อนนะอาจารย์
เมื่อตอนที่เขาวางเนี่ยเขาดูทางน้ำเอาไว้
นี้ทางน้ำเปลี่ยนมันจะส่งผลทุกอย่าง
พอทางน้ำมันเปลี่ยนชัยภูมิเปลี่ยนตำแหน่งดาวก็เปลี่ยน
อ๋อ
อ่า ถึงตั้งถูกก็ไม่เห็นผลแล้ว
ก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกัน
ไม่ได้ช่วยอะไร
อืม
อ่า คราวนี้เราเห็นจากเรื่องนี้แหละสมัยก่อนเราก็ไปไหว้วัดนั้นวัดเดียว
ครับ
อ่าพอเราเห็น มันเปลี่ยนไปแบบนี้เราไหว้ไม่เห็นผลแล้วเนี่ย เราก็เลยมีแนวคิด ว่าเราจะสร้างไฉ่ซิงเอี๊ยะองค์ใหญ่
อืม
ในปางโชคลาภจริงๆ
ปางมั่งคั่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ให้เขาดู
อ่าปางมั่งคั่ง อ่า
อ่าปางนี้เลย
ปางมั่งคั่ง
อ่าปางมั่งคั่งจริงๆก็คือเป็นปางที่ประทานความมั่งคั่งให้กับมนุษย์
ปางมั่งคั่ง
โอ้โหซูมกันใหญ่
องค์ริมหออาจารย์นี้ที่ห้องอาจารย์แขกเลยครับห้องเนี้ย
อ่าฮะ ฮะเนี่ยคือเราจะทำแบบนี้เลย
อืมครับ
เราจะสร้างขึ้นมา ตามตำราของเต๋าเหมาซาน
ครับ
แล้วเราจะเอาไปประดิษฐานไว้ที่วัดภูตู
อ๋ออาจารย์เอาไว้ที่วัดพุตูอืม
ใช่ ค่อนข้างไกลเลยนะ
จังหวัดสงขลานะ
จังหวัดสงขลา
<laughs> ไกลหน่อย
ค่อนข้างไกลเหตุผลที่เราทำไมถึงไปประดิษฐานไว้ที่วัดพุตูเพราะตอนนี้วัดพุตูเนี่ย เราสร้าง
นางกวัก
ตำแหน่งเดินเจ็ดดาว
อืม
เอาไว้แบบถูกต้องเลย
แล้วมีนางกวักองค์ไหนที่อาจารย์ก็ไปไว้ที่นั่นเนี่ยอ่า
ใช่ แล้วเราก็จะทำเนี่ยองค์องค์ใหญ่เนี่ย เทพโชคลาภองค์ใหญ่เนี่ยไว้ที่วัดพุตู
อืม
เพื่อให้คนไหว้และเห็นผลจริง
อันนี้คือถ้าไปไหว้ที่วัดพุตูนี่คือไม่ต้องสนใจดิถีเพราะอาจารย์จะวางตำแหน่งเดินให้
ใช่ไม่ต้องสนใจดิถี
ไม่ต้องกลัวว่าดิถีมันจะส่งผลร้ายกับเราหรือเปล่าไม่ต้องไปวัดหน้าประตูวัดนะว่ามันตำแหน่งทาง
ใช่ ไม่จำเป็น <laughs> ไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดคนที่สนใจฮวงจุ้ยแล้วไปดูไปวัดทุกจุดเนี่ยจะรู้เลยว่า มันเป็นของแปลกแต่จริง
ก็คือถ้าใครอยากลองไปลองอาจารย์จะวางให้ดูว่าวางจริงมันเป็นยังไง
อ่า อ่าไปดูใช่มันเป็นยังไงแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้สร้าง
อ่า อืม
ยังไม่ได้สร้างขึ้นมา
เป็นแค่ความลำดิความคิดคิดอยู่
ใช่ แต่เราได้คิดเนี่ยมานานแล้ว
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น
ครับ
อ่าแล้วเราก็ได้สร้างวัตถุมงคลวันเนี้ย ที่ของวันเนี้ยเอา
โอ
อืม
ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น
้
อืม
ใช่ใช่
อ่าก็คือเป็นเทพโชคลาภนี่เลย
ใส่สิงเอี๊ยะ
ก็คือเป็นชุดพิมพ์เดียวกับกฐิน
อืม
ของวัดพุตูก็คือปางนี่แหละ
ครับ กฐินที่เพิ่งผ่านมาปีที่แล้วนะอ่าโอเค
ใช่ปางนี่เลย
ปางมั่งคั่งนะครับ
ปางมั่งคั่งนี่เลย
อ่าปางมั่งคั่งอ่า
อ่าปางมั่งคั่งนี่เลย
นะครับ
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าดูในรายการเนี่ยจะมีหน้ามีหลังเพราะถ่ายรูปที่ร้านโฟโต้มาแล้ว
ครับ
อ่าก็คือเป็นหน้าหลังอันนี้เลย
ครับ
อันนี้นี่ เราทำขึ้นมาชุดนี้ จะต่างจากชุดกฐิน
ต่างกัน
ต่าง ต่างกันที่เนื้อหามวลสารจะต่างกันโดยสิ้นเชิง อ่ากับชุดกฐินนี่ต่างกันเลย อ่าจะต่างกันเลยเพราะว่า มวลสารเนี่ยเราได้เอาว่าน เศรษฐี
ค่ะ
กับว่านลาภ
โอ้
ลาภว่านว่านมหาลาภว่านมหาโชคอ่าว่านเศรษฐีนางคุ้มเศรษฐีนางกวักเศรษฐีใบพายคือสารพัดว่านเศรษฐีกับสารพัดว่านโชคลาภอ่ะ สิทธิโชค
อืม
มหาโชคอะไรพวกเนี้ยที่เป็นเกี่ยวกับโชคลาภทั้งหมดเนี่ย เอามาใช้เป็นชนวนมวลสารหลักในการสร้าง
ค่ะ
เนื้อหาเนี่ยเราก็เลยจะเห็นมวลสารของว่านเนี่ย
โอ้ชัดมากอาจารย์
ชัดเลย อ่าชัดเจนเลยชัดเจนมาก แล้วด้านหลังเนี่ยจะมีสองแบบก็คือฝังท้าวเวสสุวรรณกับด้ายเจ็ดสี แล้วก็ฝังตะกรุดหัวใจเศรษฐีแล้วก็มีจีวร
ครับ
แล้วก็มีมันจะมีสองพิมพ์
อืม
เดี๋ยวแจ๊คต้องขึ้นให้เขาดูนะมันจะมีสองพิมพ์
คือคือด้านหน้าเหมือนกันข้างหลังฝังไม่เหมือนกันอ่า
ด้านหน้าเหมือนกันแต่ด้านหลังเนี่ยมีฝังสองอย่าง
อ่าฝังไม่เหมือนกัน
อ่าฝังไม่เหมือนกัน
อ่าครับ
แล้วก็ ชุดเนี่ยมันจะมีหมึกแดงเจิมอยู่ที่หน้าทุกอัน
อืม
ก็คือมีการเปิดหยางตามเต๋าเหมาซาน
ครับ
อย่างถูกต้องแล้วมีเฉพาะชุดนี้เท่านั้นนะ
อืม
มีเฉพาะชุดนี้เท่านั้นเองที่ทำแบบถูกต้อง
ครับ ครับ
แล้วก็มันจะมีอยู่แค่ พิมพ์ละห้าสิบองค์
ห้าสิบองค์ก็เท่ากับว่าสองอันแค่ร้อยองค์
ใช่มันมีสองพิมพ์ เท่ากับมีแค่ร้อยองค์
แค่สองอันเนี่ยร้อยองค์อ่า
อ่าเพราะว่าเราเจตนาแห่งการสร้างเนี่ย เราสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อเราจะให้เป็นประธานร่วมสร้าง
โอ้
ประธานร่วมสร้างไฉ่ซิงเอี้ยองค์ใหญ่
องค์ใหญ่ที่จะประดิษฐาน
ที่เราจะไปประดิษฐานไว้ที่วัดพุตู
ที่วัดพุตู
อืม
อ่าก็คือใครที่เช่า วัตถุมงคลวันนี้จะเป็นประธานร่วมสร้างองค์นั้น
ค่ะ
ซึ่ง อย่างที่เราบอกเมื่อตอนทีแรกว่า อ่าการที่เราจะไปไหว้เทพโชคลาภเพื่อหวังผลหาเราแล้วดีเนี่ยยาก ส่วนใครที่เป็นประธาน ในการจัดสร้างก็คือเช่าหนึ่งองค์เนี่ย
ครับ
เราจะเขียนฮูบังคับโชค ลงในแผ่นโลหะ ของใครของมันตามวันเดือนปีเกิดคือถอดแปดอักษรจีนมาเลยแล้วก็เขียนลงไปในหูบังคับโชค
ค่ะ
ก็คือบังคับให้เทพโชคลาภประทานโชคให้คนคนนั้น
คือประมาณว่า
แล้วก็เอาแผ่นเนี้ยหลอมนะไม่ได้เอากลับนะ
ไม่ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้อ่า
ไม่ได้ให้ก็คือเป็นแผ่นชนวนโลหะ ที่เราจะหลอมใส่ลงไปในเทพโชคลาภ
อย่างนี้หมายความว่าคนที่เช่าเราต้องเขียนวันเดือนปีเกิดขอวันเดือนปีเกิดอืม
ต้องขอวันเดือนปีเกิดทั้งหมด
อืมเวลาเกิดด้วยไหมอาจารย์หรือวันเดือนปีเกิด
เวลาด้วยไม่งั้นคำนวณไม่ได้ส่วนใครไม่รู้เวลาต้องระบุมาว่าไม่รู้เวลา
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด อืมวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด
เรามีเรามีวิธีดู
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด
ใช่ชื่อนามสกุลด้วย
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด
จังหวัดที่เกิดด้วย
จังหวัดที่เกิดด้วย
ใช่เพราะว่ามันเพราะปากกามันดูเทพโชคลาภนี่มันจะต้องดูยันองศาเลย
อืม
มันต้องเอาบางจังหวัดที่เกิดมาด้วยเพื่อเขียนฮู
ครับ ได้
แต่ฮูเนี่ยจะถูกเอาไปหลอม
แต่ครูนี่ไม่ได้ให้นะสมาชิกอาจารย์อาจารย์จะเขียนคำนวณแล้วก็ไปหลอม
ไม่ได้ไม่ได้ให้ เอาไปหลอมเขียนลงบนแผ่นโลหะแล้วเอาไปหลอม
ไปหลอมใส่เสียองค์ใหญ่ที่ไว้ไว้พุทโธ
ใช่ถ้ากับว่า ดวงเราเนี่ยจะอยู่ในไฉ่ซิงเอี๊ยะนี่เลย
อ่าก็คือโชคลาภตลอดดวงเราอยู่ในดวงในองค์ท่านอ่า
อยู่ในนี้เลยเป็นการสร้างเทพประจำตัว
ครับ
ในวิชาเหมาซานซึ่งปกติเขาจะไม่เปิดโอกาสให้คนนอกสร้างเลยนะ
อืม อืมครับ
เจ้าสำนักจะเป็นคนสร้างเองทั้งนั้น
ครับ
น้อยมากที่เขาจะเปิดโอกาสให้คนอื่นสร้าง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เนื้อโลหะเนี่ยต้องกำหนดเป็นไปตามตำรา
ครับ
อ่าต้องกำหนดให้เป็นไปตามตำราค่อนข้าง เรื่องมาก แล้วก็อย่างที่บอกมันมีสองพิมพ์เลือกเอาพิมพ์ไหนก็ได้หรือไม่เลือกก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม
มันเหมือนกัน
พิมพ์ละห้าสิบองค์นะครับมีแค่ร้อยองค์
มีแค่พิมพ์ละห้าสิบองค์
อ่าราคาอาจารย์
องค์ละห้าพัน
ตอนองค์ละห้าพัน
องค์ละห้าพันบังคับว่าหนึ่งองค์ให้ลงชื่อได้แค่คนเดียว
อ๋อ คนเดียวลงทั้งครอบครัวก็ไม่ได้อืม
ไม่ได้ นอกจากลงเป็นนามสกุลเลยแต่จะไม่มีวันเดือนปีเกิด
องค์ละห้าพันนี่คือฝังอะไรเหมือนกันห้าพันทั้งคู่โอเค
เหมือนกัน ถ้าบอกว่าผมอยากจะลงทั้งตระกูลเรากำลังจะบอกนี่ว่า ถ้าทำแบบนั้น ความมั่งคั่งนั้นก็จะกระจายไป
เฉลี่ย
อื
เฉลี่ยไปเลย
ม
เฉลี่ยไปเลย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่รับแบบนั้นนะเรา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 รับเจาะจงหนึ่งคน
ตกลง เขาเขาบอกว่าเฉลี่ยก็เฉลี่ยเขาไม่เอาใช่ไหมอาจารย์อ่าโอเค
ไม่เอา ไม่เอาก็คือเจาะเจาะจงคนได้คนเดียว
โอเค พุทธคุณอาจารย์
โชคลาภเงินทอง
เมื่อกี้นี่ไง
ตรงตรงโชคลาภเงินทอง
แน่นอน
ใช่
อย่างเดียวเน้นๆเลย
อาจารย์
คำว่าเทพโชคลาภเนี่ยหมายถึงจังหวะโอกาส
อ๋อ
สิ่งดีๆทุกอย่างที่เราอยากได้
อืมอืม
นั่นคือคำนั่นคือคำจำกัดความคำว่าเทพโชคลาภ
อืมอืม
แบบถูกต้อง
โอเค
สิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้นั่นแหละคือเทพโชคลาภ
อืม
ถ้าถามว่าเทพโชคลาภพุทธคุณยังไงก็คือสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้
ที่เราอยากได้โอ้โห
ใช่ปกติเนี่ยเราพกติดตัวอยู่ตลอดเวลานะ
อันนี้มันครอบคลุมยิ่งกว่ามีเงินอีกนะ
ใช่
สิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ที่อาจารย์บอก
ปกติเนี่ยเราพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นอกจากขุนช้างแล้วก็พกเนี่ย
อืม
อืม
อาจารย์
เนี่ย
อาจารย์จะขยมาขยายความเรื่องท้าวเวสไม่ใช่เหรอวันเนี้ยที่อาจารย์
โอ้ เลี่ยมทอง
อ่าไม่เป็นไรเอานี่กันเนี่ย
บอก โอเค
โอ้อันนี้พิงโกด้วยอาจารย์โอ้โ
ใช่
โอ้ย
ห
เหตุผลที่พิงเนี่ยเราเป็นคนธาตุดิน นะเราเป็นคนธาตุดิน
อ๋อ อาจารย์อันนี้คือเนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกันเหมือนกัน
อืมเนื้อเดียว
เนี่ย เหมือนกันเจอแดงๆเหมือนกัน
อันนี้คือเนื้อเดียวกันแล้วก็เจมแดงๆเหมือนกันของฝังก็เหมือน
ใช่เหมือนกัน
เหมือน
ในชุด
เหมือน
กัน
นี้เลยอ๋อ
กัน
ไม่ได้ฝังพิเศษกว่าคนอื่นนะโอเค
ไม่เหมือนกันเนี่ยเราพกอยู่ประจำ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพกอันเนี้ยองค์เดียวกับขุนช้างองค์เดียว
อืมแค่นั้นเออว่ะ
ที่ใส่อยู่เนี่ย เนี่ยก็จะใส่เท่านี้
คือขุนช้างองค์ประจำของอาจารย์
องค์เนี้ยถ้าเราไม่ไม่แขวนอย่างนี้เราก็จะอยู่ในกระเป๋าสะพาย
สะพายสะพายของอาจารย์ที่ติดตัวตลอดเวลาอืม
ใช่ เราตลอดเวลา เพราะเรา มันคือพลังงานและจังหวัดโอกาสดีๆที่เราอยากได้
อืมครับ
เราก็เลยมาพกเพื่อให้พลังงานและจังหวะโอกาสดีๆเข้าหาเรา
ครับ
นอกจากได้พระแล้ว ยังได้ร่วมสร้างด้วย
อืม
องค์ใหญ่ด้วย
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะเอาพระเนี่ยเทพโชคลาภเนี่ยให้เสร็จก่อนวันตรุษจีนปีหน้า
อ๋อจะให้เสร็จ
เพื่อไปประดิษฐานที่วัดพุตูแล้วก็วัดตรุษจีนก็ไหว้เลย
คือ คือองค์ใหญ่ใช่ไหมอืม
องค์ใหญ่เลยเท่าคน
เท่าคน
ขนาดเท่าคนจริงเลย
อืมครับ
อืมแล้วเราก็จะทำเคสมีเคสให้ขโมยโชคจากเทพโชคลาภเวลาไปไหว้ด้วย
อาจารย์ อืม โอเค
ส่วนเทพองค์นั้นเนี่ย เราจะอัปเดตความเคลื่อนไหวในการสร้างเรื่อยๆลงในเพจแล้วกัน
เรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เดี๋ยวสรุปก่อนชุดไฉ่ซิงเอี๊ยะชุดนี้นะครับอาจารย์ให้
โอเคค่ะ
ของฝังอย่างละห้าสิบองค์รวมกันสองอย่างก็ร้อยองค์นะครับราคาองค์ละ
จ้ะ ค่ะ
ห้าพัน บาท
จ้ะ
คนที่เช่าไปแล้วนะครับขอชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับเพราะอาจารย์จะมาทำฮู
ใช่มันต้องคูนั้นต้องใช้เวลา
แล้วก็ไปใส่ในเอาไปหล่อในพระไฉ่ซิงเอี๊ยะองค์ใหญ่นะครับ
สถานที่ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูทีละคนเลย
ต้องบอกก่อนนะครับว่าฮูเนี่ยอาจารย์ไม่ให้นะครับอาจารย์จะไปหลอม
ไม่ได้ให้ หูเราไม่ได้เขียนหูลงลงบนผ้านะแต่เราเขียนหูลงบนแผ่นโลหะที่จะหล่อ
อ่าแผ่นโลหะ ครับครับ
หลอมมันอ่ะ
โอเค
อืม
อาจารย์ ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ